ที่วัดบ้านอ้อ จังหวัด นครราชสีมานะครับ ที่นี่เขาจะจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณนั่งบัลลังก์ประทานพรองค์ใหญ่นะครับ สูง 15 เมตรนะที่วัดบ้านอ้ออยู่ที่โนนไทย นครราชสีมาเมื่อวานมีการพีมวลสารนะครับนะโดยพระอาจารย์มหาต่อแล้วก็หลวงพ่อเงินนะวันนี้จะกดพิมพ์นำฤกษ์เราจะให้เห็นกันชัดๆนะครับ การกดพิมพ์นำฤกษ์
พระปุญญทยาน พร้อมแล้วจะได้บูชาพระรัตนตรัยที่ได้กราบพระรัตนพร้อมกัน อิมินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเน
กดพิมพ์นำฤกษ์องค์ท้าวเวสสุวรรณ สองพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงพ่อรวยหลวงพ่อเงิน นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกเข้มขลัง ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก สวยงดงาม เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ที่วัดบ้านอ้อจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีกดพิมพ์นำฤกษ์วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณรุ่นมหา โภคทรัพย์ อธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อรวยอัคสาโลวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองและหลวงพ่อเงินเตชะธัมโมวัดบ้านอ้อจังหวัดนครราชสีมา เริ่มเวลา 13:09 น.พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์หลวงพ่อรวยอัคสาโลวัดมาบตาพุธจังหวัดระยอง และหลวงพ่อเงินเตชะธัมโมวัดบ้านอ้อจังหวัดนครราชสีมา ปิดแผ่นทองและอธิษฐานจิต เนื้อมวลสารที่ผสมไว้แล้ว เพื่อนำมาปั๊มเป็นองค์พระ หลังจากพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จสิ้น หลวงพ่อรวยกดพิมพ์นำฤกษ์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นมหาโภคาทรัพย์ ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก พระสงฆ์สวดชยันโต หลวงพ่อรวยและหลวงพ่อเงิน ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล วันที่ 8 ธันวาคมจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ โดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงพ่อเงินวัดบ้านอ้อ นครราชสีมา พระมหาต่อธรรมรังสีวัดพระนารายณ์มหาราช นครราชสีมา หลวงพ่อทองมาอัคคธรรมโม วัดป่าดอนใหญ่นครราชสีมา นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ วัตถุมงคลรุ่นนี้มวลสารดีพีถูกต้องตามตำรา รุ่นมหาโภคาทรัพย์ ณ มณฑลพิธี วัดบ้านอ้อ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ร่วมบุญงานบุญใหญ่ส่งท้ายปี พระผงน้ำมันท้าวเวสสุวรรณนั่งบัลลังก์ประทานพร สำหรับวัตถุมงคล องค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นมหาโภคาทรัพย์ จัดสร้างขึ้น เปิดให้ประชาชนทั่วไปสั่งจองบูชา เพื่อนำรายได้สร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ สูงถึง 15 เมตร ประดิษฐานณวัดบ้านอ้อ จังหวัดนครราชสีมา
พุทธัง สรักขาจาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเยนะรักขังปัญจา มิ สัมภาสุโภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุวัติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุวัติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสุวัติภวันตุเต ปันโตปโมตติสุนังขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุบุญติตังสุขโนสุมโหโตจัตุเยตังพระมจาริสุปตังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังขินังปทังขินังมโนกรรมังปณิติเตปทังขินังปทังขินานิกันตวานรตังตังเท ปันทังขิเน ยันตัวโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลหปลาจิตาปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมตติสุนังกันตังสุมังคลังสุปาปาตังสุวันติตังสุขโนสุมโหโตจะสิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน
ครับณตอนนี้หลวงพ่อรวย
กรรมังปณิติเต
วัดมาตาพุธจังหวัดระยองนะครับนะปิดทองแล้วก็กด
ป ทากินังปทากินานิกันตวานรบันต
พิมพ์พระ นำเลิกนะฮะ
เต ป
แล้วก็หลวงพ่อเงินวัดบ้านอ้อนะครับ
ทา กิเน แต่กี่รอบ
ปิดซ้ำเอง
ครับ
ของมันนี่มัน อ่อนมากถูกค่อยๆลง
ไม่เป็นไรครับ กดซ้ำไปเลย ครับ
ครับมี นะขึ้น นะขึ้นรูปก่อนนะครับแล้วก็ นะไปกดนะ
ดูหลวงพ่อดูหลวง พ่อแปะคำ แปะด้านหน้า แปะด้านหน้า
ทอง
เครื่องหลวงพ่อ
ไม่หลวงพ่อ
ปิดห้อง
เรียน
แน่นไหม เครื่อง
ครับปู่ย่าตายายช่วงนี้จะได้กรวดน้ำแล้วก็รับพร ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวันจันตุสัมภโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปจายิโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัโนสุขัง พลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุกโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปันตวาหเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ยยสิทธิกนังลาภังโสติอาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโหติจยสวาสตวาสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมปมังกาลังรักขันตุสังฆเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัมปมังกาลังรักขั ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
แป้งเจิม <laughs> เจิมแป้ง <laughs> เจิมแป้งกับแป้งเจิม <laughs>
ตรงเนี้ยมันจะดูผอมที่สุด
หลวงพ่อเมตตามากเลยนะคะ เจิมให้ทุกองค์เลยนะ มาร่วมบุญสร้าง ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่กันนะคะ
รวมๆ
พนมมือค่ะ ถึงจะสวย 1 2 3หลวงพ่อยิ้มเนี่ย หลวงพ่อต้องยิ้มสิ ตามสโลแกนเราเลย 1 2 3โอ้หลวงพ่อยิ้มสวยเลยอ่ะ